โอ้ นาคเรื่องเล่าจากชาวบ้าน เฮ้ยทุกคนดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้ยัง เขาว่ากันว่า ซี จี แจ๋วมาก แล้วก็สร้างจาก แปด ผู้กำกับด้วยนะ ซึ่งหนึ่งในผู้กำกับนั้นก็มีผู้กำกับชาวลาวด้วย เรื่องนี้ก็จะทำให้เราพบกับเรื่องราวของพญานาคในหลายๆ มิติหลายมุมมองเลยทีเดียว ไปไปดูตัวอย่างกันเลย โอ้โห ซี จี แจ๋วแจ๋ว
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมีความเชื่อจากรุ่นสู่รุ่น ว่าการปกปักรักษาของเพิ่นหล่อหลอมให้ไทบ้านได้รู้จักพึ่งพาอาศัยกัน
คนสิไปอยู่ในน้ำได้จั่งใด เพราะว่ามันขึ้นจากกลางน้ำ
ภาพสวยเลยนะ
เรื่องที่เล่าต่อ ๆ กันมา มันอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับ
เจภาพสวยภาพสวย รายละเอียด ซี จี โอเคเลยนะ
แม่ สิ่งที่เขาเชื่อมีหรือบ่มี
ผู้ใดบน ผู้นั้นก็ต้องเป็นผู้ไปแก้
น้ารู้ได้ไงว่ามันเป็นไข่พญานาค
การสิพิสูจน์ว่าแม่นหรือบ่แม่นมันเป็นหน้าที่ของคนบ่เชื่อ คันซุมเจ้าบ่เชื่อก็ไปหาคำตอบกันเอาเอง
เราเจอรอยประหลาดอะไรไม่รู้อยู่ในป่า
แปลกเนาะที่ความเชื่ออยู่เหนือของความเป็นคน
พูดแล้วเราก็อยากมีพลังวิเศษ เหมือนฮีโร่ในหนังเลยนะ
เข้าวัดไปเอาบุญดันไปเอาอย่างอื่น
คันมันศักดิ์สิทธิ์อีหลีเดะคือบ่ขอให้แม่เซาป่วยไวไว
แก้วพญานาคมีจริงหรือไม่
ถ้าเราเชื่อว่ามันมี มันก็มี ถ้าเราเชื่อว่ามันบ่มี ก็บ่มีไผบังคับจิตใจเราได้ดอก
แค่ตัวอย่างก็น่าสนใจแล้วนะทุกคนนะ แล้วเขาใช้นักแสดงที่
ท่านรู้หรือ
แบบว่าไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียง โอ้ ซี จี โอ้ อ่ะทุกคนดูตัวอย่างแล้วรู้สึกไงบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ประเด็นนี้น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งก็คือเขาแคสนักแสดงที่สมบทบาท แต่ไม่จำเป็นต้องเอาคนดังมาเล่น คล้ายๆพวกสัปเหร่อกับไทบ้านนะนะ ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจนะทุกคนนะ เข้าฉาย เก้า พฤศจิกายนนี้นะทุกคนนะ เมื่อถึงวันนั้นไปดูแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยด้วยนะ ว่าเป็นยังไง